ไปเที่ยว Vietnam แบบจัดเต็ม ดานัง บานาฮิล ฮอยอัน 4 วัน 3 คืน แบบไม่ได้ไปกับทัวร์นะ ไปเที่ยวกันเอง เราใช้เงินเท่าไหร่ วันที่ 1 เราเดินทางกันด้วยสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ ราคาที่ได้ก็คือ 6,392 บาทต่อคน เป็นราคาที่ไม่รวมโหลดกระเป๋านะ ใช้เวลาเดินทางชั่วโมงกว่าๆไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็ถึงดานังแล้ว ออกจากสนามบินดานังเราก็เรียก Grab ให้ไปส่งเราที่โรงแรมนะครับ ราคา 53,000 ดอง ทริปนี้เราไปกัน 3 คนก็ตกเฉลี่ยคนละ 28 บาท ขอบอกว่าทริปนี้เราใช้ Grab ตลอดทั้งทริปเลย ใช้ง่ายมากๆเหมือนที่ไทยเลย ลงจาก Grab Grab ก็มาส่งเราที่หน้าโรงแรมเลยนะครับ เราพักกันที่โรงแรม Avora Hotel Danang โรงแรมนี้เราจอง Booking ผ่าน Agoda ล่วงหน้ามาตั้งแต่ที่ไทยแล้วนะครับ เราพักกันที่โรงแรมนี้2คืน ราคาต่อคนต่อ 2 คืนเนี่ยตกคนละ 1,490 บาทนะครับ 2 คืน เช็คอินที่โรงแรมกันแล้วเสร็จเก็บข้าวเก็บของล้างหน้าล้างตาก็มาเดิน Walking Street นะครับ Walking Street ที่ดานังเนี่ยจัดเต็มไปด้วยซีฟู้ดเลยนะครับ เราก็ไม่พลาดจัดชุดซีฟู้ด combo 910,000 ดอง ตกหารเฉลี่ยกัน 3 คนก็ตกคนละ 480 บาทต่อคนนะครับ ขอบอกว่าราคาแอบสูงแล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ได้ถูกปากเท่าไหร่ ทานซีฟู้ดเสร็จเดินกลับโรงแรมไม่ไหวเรียก Grab Taxi ไปส่งที่โรงแรมราคา 35,000 ดอง ตกเฉลี่ยต่อคน 18 บาทเท่านั้นเอง แวะซื้อน้ำดื่มขวดใหญ่ก่อนเข้าห้อง 20,000 ดอง 32 บาท ต่อมื้อดึกกันที่ร้านเฝอเพราะว่าซีฟู้ดไม่ถูกปาก 135,000 ดองหรือ 71 บาท ขอบอกร้านนี้อยู่ใกล้โรงแรมแล้วก็อร่อยด้วย จบวันที่ 1 เราใช้เงินกันไปเฉลี่ยคนละ 8,511 บาท วันที่ 2 ท้องอิ่มจากอาหารเช้าที่โรงแรมก็เรียกรถมารับไปเที่ยวบานาฮิลกันครับ เราเรียกรถจากแอปพลิเคชันคลุกจองไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เมืองไทยแล้วนะ ราคา 887 บาท ตกหารกันเฉลี่ย 3 คนก็ 295 บาทต่อคน ค่าเรียกรถมารับไปเที่ยวบานาฮิลมาถึงบานาฮิลไม่มีตั๋วก็เดินไปซื้อตั๋วกันครับ ซื้อตั๋วแบบ combo รวมอาหารบุฟเฟ่ 1,050,000 ดองหรือ 1,661 บาท ซื้อตั๋วเสร็จก็ขึ้นกระเช้าไปเที่ยวข้างบนบานาฮิลกัน ไม่ว่าจะเป็นการแวะสะพานมือ เข้าไปเล่นสวนสนุกแฟนตาซีพาร์ค หรือรวมอาหารกลางวันบุฟเฟ่ที่เราซื้อมาจากตั๋วแล้วเนี่ย ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะครับตอนอยู่ข้างบน เดินเที่ยวด้วยกันสักพักก็คอแห้ง ซื้อน้ำเปล่าขวดเล็ก2ขวด 50,000 ดอง 79 บาท น้ำข้างบนราคาแอบสูงอยู่นะ เที่ยวที่บานาฮิลแบบเต็มวันกลับมาถึงโรงแรมก็ท้องร้อง กด Grab Taxi เรียกไปกินอาหาร Vietnam 40,000 ดอง ตกคนละ 21 บาทครับ ถึงแม้จะดูเป็นร้านเล็กๆบ้านๆ แต่ขอบอกเลยนะครับว่าร้านเนี้ยทีเด็ดเลย สั่งมาชุดใหญ่ 3 อย่างปอเปี๊ยะทอดแหนมเนือง แพนเค้ก Vietnam 235,000 ดอง 124 บาทต่อคน อร่อยมากๆกินไม่เหลือเลย จบวันที่ 2 พวกเราใช้เงินกันไปทั้งสิ้นคนละ 2,180 บาท วันที่ 3 หนีไปนั่งคาเฟ่กัน 2 คน คาเฟ่นี้ขอบอกเลยนะว่าเป็นทีเด็ดของคาเฟ่ เมนูมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวกาแฟ มะพร้าวช็อกโกแลต อร่อยมากๆเลยนะครับ 118,000 ดอง ตกคนละ 93 บาท ด้านหลังของคาเฟ่ก็เป็นตลาดฮาน ตลาดของฝากชื่อดัง เราก็เลยแวะซื้อของฝากกันล็อตแรก ของฝากนั้นแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะซื้อกี่บาท ซื้อของฝากกันเสร็จก็กดเรียก Grab Taxi เช่นเคย รอบนี้ไปกินอาหารซีฟู้ดริมทะเลกันบ้าง ค่าแท็กซี่ 90,000 ดอง ตกคนละ 47 บาท กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มา Vietnam ไม่ทานซีฟู้ดได้อย่างไร แล้วก็ขอแก้มือจาก combo ซีฟู้ดที่ Walking Street แล้วเราไม่อิ่ม มื้อนี้จัดเต็มซีฟู้ด lobster ปลาหมึกเต็มที่เลย 1,484,500 ดอง หรือตกคนละ 783 บาท ขอบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆ ของคาวจัดเต็มกด Grab Taxi ไปนั่งคาเฟ่จัดของหวานกันดีกว่า เรียก Grab Taxi ไปคาเฟ่ 87,000 ดอง ตกคนละ 46 บาท มาถึงคาเฟ่ก็จัดหนักจัดเต็ม สั่งเครื่องดื่มกันไปคนละแก้ว สั่งขนมมาทาน 2 ชิ้น ราคา 235,000 ดอง ตกคนละ 124 บาท ย้ายเมืองกันบ้างไปพักที่ Hoi An กดเรียก Grab Taxi นั่งกันไปยาวๆ 1 ชั่วโมง ราคา 312,000 ดอง ตกคนละ 165 บาท ถึงเมือง Hoi An เช็คอินกันที่ลาอันบูติกรีสอร์ท เราจองผ่าน Agoda มานะ 1,020,600 ดอง ตกเฉลี่ยต่อคนเนี่ย 808 บาทต่อคนต่อคืน เราพักกันคืนเดียวสำหรับโรงแรมนี้ ช่วงกลางคืนเป็นไฮไลท์ของเมือง Hoi An แวะถ่ายรูปกันคนละ 10,000 ดอง ตกคนละ 16 บาท รูปถ่ายก็จะเป็นแบบนี้นะสำหรับการไปถ่ายกับโคม เที่ยว Hoi An ตอนกลางคืนอย่างหนำใจก็แวะฝากท้องกันที่ร้านนี้นะ อาหารออกแนว western 1,060,000 ดอง หารกันเฉลี่ย 3 คน 559 บาทต่อคน จบวันที่ 3 เราใช้เงินกันไปคนละ 2,641 บาท เข้าสู่วันที่ 4 อาหารเช้าของโรงแรมก็เป็นบันหมี่ บันหมี่ก็เป็นอาหารท้องถิ่นของ Vietnam นะครับ อร่อยดีเป็นขนมปัง แวะเดินเล่นที่เมือง Hoi An ถ่ายรูปกันอย่างหนำใจ อากาศร้อน แวะซื้อเครื่องดื่มที่ร้านมอด Hoi An ร้านนี้ดังนะ แก้วละ 15,000 ดอง คาเฟ่นี้ใครมา Hoi An ก็ต้องแวะมา 2 แก้วนี้ 154,000 ดอง ตกคนละ 122 บาท มานั่งคาเฟ่เพื่อไปถ่ายรูปข้างบน นอน Hoi An มา 1 คืนได้เวลากลับมาที่ดานังแล้วเรียก Grab Taxi กลับมาที่ดานัง 306,000 ดอง ตกคนละ 161 บาท แวะเก็บตกซื้อของฝากให้ครบที่ห้างโกบิ๊กซี ของฝากนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะว่าจะซื้อกันคนละเท่าไหร่ ก่อนได้เวลาขึ้นเครื่องท้องก็หิว เรียก Grab Taxi ไปกินเฝอกันดีกว่า ราคา 33,000 ดอง ตก 17 บาทต่อคน เฝอร้านนี้เหมือนจะดังในกลุ่มนักท่องเที่ยวนะ มีคนเรียก Grab Taxi มาร้านเนี้ยไม่ขาดสายเลย เฝอ 3 จานแล้วก็เครื่องเคียงเต็ม steam ราคา 525,000 ดอง ตกคนละ 277 บาท อร่อยมากๆเลยร้านนี้ กินกันเกลี้ยงไม่เหลือเลยครับ เรียก Grab Taxi มาส่งที่ Airport 58,000 ดอง จบวันที่ 4 พวกเราใช้เงินกันไปคนละ 632 บาท สรุปรวมค่าใช้จ่ายของทริป 4 วัน 3 คืนการมาเที่ยวเวียดนามกลาง ดานัง บานาฮิล ฮอยอัน ของพวกเราเนี่ยตกคนละ 13,964 บาท แบบไม่รวมเงินที่เอาไปช้อปปิ้งนะ โดยเดี๋ยวที่เราเอามาคำนวณเนี่ยช่วงเดือนกันยายน 10,000 ดองเนี่ยจะอยู่ราวๆสัก 15.82 บาท ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเพื่อนๆที่จะออกไปเที่ยวนะครับ ทยอยเก็บเงินทยอยวางแผนการเดินทางแล้วก็อย่าลืมลงมือเดินทางไปจริงๆนะครับ ฝันจะได้เป็นจริง หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.